นิทานเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ มีแม่เป็ดหนึ่งตัว ออกไข่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ใบที่หกใหญ่จัง แม่เป็ดแปลกใจ ทำไมไข่ใบใหญ่ ลูกเป็ดยังไม่ออกมา ลูกเป็ดออกมาแล้ว ตัวใหญ่จัง พี่น้องเป็ดหัวเราะ กบก็หัวเราะ หนูก็หัวเราะ ลูกเป็ดเสียใจ ลูกเป็ดแอบดูแม่หงส์กับลูกหงส์ ลูกเป็ดว่ายเข้าไปหาฝูงหงส์ ฝูงหงส์ดีใจได้เจอพี่น้องของตัวเอง ครอบครัวแม่เป็ดลูกเป็ดก็ดีใจ ที่หงส์ได้เจอพี่น้องของตัวเองนิทานจบแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ